เดี๋ยววันนี้จะเอามาลอง test ขี่เล่นดูนะครับ สเต็ปห้าสามร่างเดิมนะครับทุกคนไม่มีชักนะเจาะนะครับนี่เจาะไปเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลอง ออกตัวเล่นๆดู โอเคนะผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Plum racing นะครับทุกคนก็วันนี้ก็ได้เอาน้องดีบอกมาลอง เดี๋ยววันนี้จะเอามาลอง test ขี่เล่นดูนะครับว่า อ่ารถลูกเล็กนี่มัน วิ่งเป็นยังไงอะไรยังไงนะทุกคน อันนี้เป็นสเต็ปห้าสามร่างเดิมนะครับทุกคนไม่มีชักนะเป็นห้าสามร่างเดิมเป็นแบบว่าลูกเล็กสุดในช่องเราเลยก็ว่าได้นะครับทุกคนแต่มัน มันหงุดหงิดมากเลยเวลาปิดเนี่ย มันหงุดหงิดมากเลยนะตั้งแต่ขี่ลูกเล็กมาเลย ก็อันนี้คือแบบ ตอนนี้เปียกอะรอขี่อยู่นะครับที่คุยกับเปียกไว้เปียกก็บอกว่าเดี๋ยว ทำมาเลยเดี๋ยวผมรอขี่รถลูกเล็กดูอะไรเงี้ยเพราะว่ารอบเนี้ยเป็นห้าสามจริงละไม่ไม่ใช่เอาหกจากห้าไปขี่แล้วบอกห้าสามนะทุกคน โหเพื่อนเอ้ย มันมัน เอาจริงเนี่ยขี่ลูกเล็กมาผมว่ามัน มันก็หงุดหงิดไหมมันมันก็หงุดหงิดเพื่อนแต่อย่างว่าแล้วมันเป็นห้าสามร่างเดิมอ่ะมัน มันจะไม่ปืดป๊านเหมือนหกหกชักห้าหรือหกเจ็ดอยู่ละ เออแล้วก็ที่ถามว่าทำไมเข็มไมล์ผมไม่ขึ้นนะครับเพื่อนผมมีเหตุผลนะครับเพราะว่ารถคันเนี้ยมันดีมอ่ะมันวัดไมล์จากสเตอร์หน้าใช่ไหมเออถ้าเกิดว่าเราทำรถเร็วอ่ะรถรถเร็วรถแรงอ่ะมันจะมีคนรู้นะครับว่ารถเราอ่ะวิ่งเท่าไหร่สเต็ปอะไรนะครับทุกคนผมก็เลยเลือกที่จะแบบ เฮ้ย แล้วก็ก่อนที่เราจะ เข้าไปรับ ผมก็เลยเลือกที่จะไม่ทำไม่ไม่ไม่ให้ไมค์มันขึ้นดีกว่านะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราบอกเลยว่า รถหลังถนนนะมันไม่มีกติกาแล้วไงคือเราจะให้ คือเราจะให้คนอื่นรู้การวิ่ง step รถเราไม่ได้นะครับว่าแบบเกียร์สามเราตัดเท่าไหร่เกียร์สี่เราไหลเท่าไหร่อะไรเงี้ยเออผมก็เลยเลือกว่าไม่ใส่คลิปไมค์หน้าดีกว่าอย่างเดวิลอ่ะผมไม่ได้ซีเรียสอยู่ละรถแม่งวิ่งร้อยหกร้อยเจ็ดไมล์แม่งก็อยู่แค่ร้อยสามร้อยสี่แค่นั้นแหละ ผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ว่าไอ้น้องดีมเนี่ยมันมันต้องปิดปิดอันนี้ไว้หน่อยไม่ได้ไม่ได้ไม่ปลอดภัยนะ อันนี้ผมไฟเบรกหน้าไปคือผมจะบอกว่าไงทุกคนคือตอนเนี้ยปั๊มหน้ามันมันขัดกับไฟเลี้ยวนะครับ งงไหมคือเราใส่ปกติอะดีมอะมันเป็นดำใช่ไหมพอตอนเนี้ยไอ้ช่วงเนี้ยช่วงไฟหน้าตรงเนี้ยมันจะมีขอบดำๆนะครับทุกคนแล้วมันก็ทำให้ผมติดไฟไอ้ติดก้านเบรกนะตอนเวลาเบรกอะมันแม่งเบรกจะไม่ค่อยจะอยู่เลยนะไม่ค่อยอยากขี่เร็วเลย ขอยกล้อได้ไหม <laughs> ห้าสามมันยกไม่ขึ้นเลยว่ะ แต่ผมชอบเสียงเบิ้ลห้าสามนะผมว่ามันจี๊ดดี อันนี้เป็นห้าสามเรือนฟรีบีนะทุกคน แต่ผมไม่รู้ว่า remap หรือเปล่ารถมันเดินอย่างเงี้ย มัน remap หรือมันหอบเรือนฟรีบีก็ไม่มั่นใจอย่างนั้น เดี๋ยวเราลองถนนบ่อไข่ดูว่า อ่า มันแบบแต่ตอนนี้ที่ผมลองเพื่อนเพื่อนๆเห็นไหมตอนที่ว่าเราซัดอะผมว่าช่วงที่ว่าเกียร์ต่อเกียร์ผมว่าช่วงช่วงเกียร์ดีมามันจี๊ดดีนะพวกเครื่องร้อยสิบอะ ใครสนใจสเต็ปเครื่องตัวนี้นี่ผมขายอยู่นะครับสามพันห้ายกเสื้อฝายกดิ้นไปเลย ไอ้ จริงๆอะขายอยู่สี่พันแต่ว่าแบบถ้าเพื่อนๆมาจากคลิปเนี่ยผมขายชุดเนี้ยให้สามพันห้านะครับ ยกไปใส่ประกอบไปเลยครับเพื่อนๆหรือว่าถ้าจะเอาให้ฝั่งผมประกอบให้ไล่ให้ก็บวกมาอีกสองพันครับเพราะว่ามัน มันต้องไล่แล้วก็โมแค่ท่อนล่างนิดหน่อยนะ แต่แต่ว่าชักเดิมแน่นอนผมรับประกันว่าชักเดิม เดี๋ยวผมให้ดูทรงรถนะครับทุกคน ถ้ามีคลัตช์มือมันจะขี่ง่ายแบบนี้มั้ยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูทรงรถ รถผมนะ คือดีมคนอื่นอะช่องอื่นแต่งไงไม่รู้แต่ช่องผมแต่งงี้ก็คือนี่ครับอ่ามี มีโช้คหลังแก๊สฟี่แล้วก็มี arm จะหลุดไหมเนี่ย arm เจ๊หญิงนะครับทุกคนเป็น arm เจาะนะครับนี่เจาะไปเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลอง ออกตัวเล่นๆดู มันไม่ลอยละ เอาได้ว่ะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนแม่งเอาได้ว่ะผมว่าดีแม่ง ช่วงเกียร์ต่อเกียร์ผมว่าเกียร์สามมันมันยาวไปอ่ะ มันต้องไปทดสเตอร์หน่อยเพราะว่านี่สเตอร์ เบอร์แบบเล็กมากอ่ะห้าสามห้าเลยสเตอร์เล็กขนาดนี้วะ แต่อย่างว่าเจ้าของเก่าเขาตัวเล็กตัวเล็กกว่าผมเยอะเลย มันก็ไม่แปลกที่เขาจะใส่สเตอร์เล็กครับคุณนี่ครับเป็นไงอันนี้ก็คร่าวๆแล้วกันใครที่สนใจสเต็ปนี้ก็ inbox มาเลยเดี๋ยว ถอดให้พร้อมส่ง ขออีกรอบนึงกัน เฮ้ยเหี้ยแม่งมีรถมา เอาเฟนนี้กัน มัน ก็ได้อยู่นะเอ้ยโหน้ำมันมันหัวไปยังวะ เมื่อกี้ก่อนเรามามันมีเลยขีดแดงหน่อยนึง <coughs> พอตอนนี้แม่งจะหมด จะเกลี้ยงเฉยเลย อย่าลืมนะครับใครสนใจสเต็ปนี้ผมปล่อยให้สามห้านะครับ ปล่อยให้สามห้าชิวๆเอาไปประกอบไปมีแรงนะครับผม พี่จะตามพี่ชาเรียกวักมือเรียกทำไมวะ
ลงคลิปยังมึงปิดกล้องยังเนี่ย
ไม่ไม่ปิดหรอก
ฮะ
มันยังไม่ปิด
แล้วไม่ปิดอ่ะ
เอายังขี่ไม่เสร็จเลย
ใจล็อกอยู่
ทำไมอะพี่มันเป็นไง
แต่ว่าจะลงลิ้นสามห้า
เฮ้ยลิ้นรถเหี้ยแล้วเนี่ย
รถเอ่อ G G G X เออ
จี พี เอ็กซ์ เหรอ พี่
G P X มัน
อ๋อ ไปล้วงมาแล้วด้วย ล้วงควานใบปะ
เออแล้วเราเราลองมาใส่อย่างนี้
อ๋อ
แต่
คืออย่างว่ามันเป็นรถแบบตระกูลเดียวเนาะมันใช้แมปพวก Honda ไม่ได้
อืมแต่มันใช้แมปพวก
เออ
จี พี เอส อะไรได้เหมือนกันหมด
อืม โหพี่ใส่ใบสามห้ามันต้องลูกใหญ่อยู่นะ
ใช่มันต้องลูกใหญ่
อืม
ก็เมื่อกี้ลองใส่ดูแล้วว่ามันบิดได้อะไรได้ปกติหมด แต่คือกำลังลูกไม่ถึง
อืม ใช่ใช่เพราะว่าเรือนมันใหญ่ไป
อืมเดี๋ยวมันใหญ่
แต่แต่ว่าผมว่ามันเปิดแรงเนาะต้นมันแรง หัวเครื่องมันเหมือนดีมเลยว่ะพี่
ประมาณเอ่อร้อยสิบอ่ะ
ก็ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านไปกินข้าวก่อนไม่ไหวแล้วหิวข้าวมากเลยก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมานะครับปีนี้ก็ช่วยๆกันสู้ไปครับผมให้หนึ่งแสนซับแน่นอนครับผมก็ไปละบ๊ายบาย